วันนี้สำหรับเพื่อนครูครับสมพงษ์อุมวันอยู่ในสายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นนะครับเอาวันนี้มาฟังข่าวส่วนกลางก่อนกันแล้วกันนะครับท่านดรสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้มีการลงนามในคำสั่งสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่ สี่สี่สี่ สี่สี่สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรื่องการยกเลิกการแต่งตั้งข้าราชการให้รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาคและปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาคและก็มีการแต่งตั้งข้าราชการ ให้รักษาการในตำแหน่งนะครับมีใครบ้างนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญชุนนะครับตำแหน่งรองศึกษาธิการภาคศึกษาธิการภาคสิบนะครับก็ให้ไปรักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบนะครับก็อยู่ที่เดิมนะครับท่านที่สองก็คือท่านเดชศิรินามครับรอง ศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบเจ็ดปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบแปดนะครับนายสุภชัยจันปุ่มนะครับตำแหน่งรองศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาคเจ็ดปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบสองและก็ท่านที่สี่กับนายลือชัยชูนาคานะครับตำแหน่งรองศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาคแปดก็ให้รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบสี่ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในขณะเดียวกันครับช้างเหยียบเหยียบนาพญาเหยียบเมืองเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวตรีนุชเทียนทองก็ได้เดินทางมาต่างจังหวัดกลับมาที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับเพื่อเพื่อมาประชุม ร่วมกับทีมงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครู อุดรธานีในการที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินครูนะครับในการนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีการประชุมปรึกษาหารือแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งและก็คณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาของจังหวัดอุดรธานีนะครับโดยท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าขอชื่นชมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดอุดรธานีครับที่ได้บริหารจัดการหนี้ครูได้อย่างดีเยี่ยมนะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการตามมาตรการการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูของเหมือนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการตามที่กำหนดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการการลดดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งเงินกู้และเงินฝากนะครับซึ่งก็ได้รับการชื่นชมส่วนรายละเอียดการแก้ไขปัญหาต่างๆก็คงจะต้องตามมาและก็อยากจะให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีนี้เป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูในภาคอีสานนะครับเอาละ ครับตอนนี้นะครับท่านดรวราพรชาเรืองเดชผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครพนมนะครับก็มีส่งข่าวมาทางไลน์ครับแจ้งด่วนเรื่องการปิดสถานศึกษา งดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับเดิมเดียวก็จนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแต่เนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า เหล่านี้นะครับยังแพร่กระจายยังไม่น่าไว้วางใจนะครับก็ขอ หยุดเรียนเพิ่มเติมจาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวันนี้นะครับจนถึงวัน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นั้นลูกหลานจากเรียนอนุบาลนครพนมนะครับก็ไม่ต้องไปโรงเรียนนะครับวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า และก็ให้เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวข่าวคราวของทางโรงเรียนอยู่ตลอดเวลานะครับในขณะเดียวกันน้องเอมพรจันนนท์นะครับก็โทรศัพท์กริ้งกรางด่วนออกมาบอกว่าตามที่ทางสคสค จะไปทำ ขยายผลในเรื่องของการดำเนินการของสคสคนะครับที่โรงเรียนบ้านหนองย่างซีนตำบลหนองย่างซีนอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมในวันพรุ่งนี้นะครับก็ทางจังหวัดเลื่อนและงดการออกจังหวัดเคลื่อนที่เพราะนั้นก็ของดไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับเพราะนั้นพี่น้องชาวเรณูนครก็ให้มาติดต่อที่สคสคในส่วนของจังหวัดกันแล้วกันนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้องกุ้งธีรนันท์ก็แจ้งข่าวมาบอกว่าทางคณะกรรมการประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทานนะครับที่ก็จะมาประเมินเด็กชายณัฐวุฒิสำรวมจิตนะครับที่นักเรียนชั้นป หก เรียนพระไทยวิทยาคมอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมซึ่งก็จะประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทานระดับม.ปลายขนาดกลางนะครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เวลา แปดนาฬิกาสิบสองนาฬิกานะครับส่วนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์คณะกรรมการก็จะประเมินนะนักเรียน หญิงม.ปลายชั้นป หก เรียนนครพนมวิทยาคมครับนางสาวอาริยาใจกล้านะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ลูกทั้งสองนั้นได้ประสบผลสำเร็จในการที่จะเข้ารับเป็นนักเรียนรางวัลพระราชทานครับท่านปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับนะก็ ทางโรงเรียนศรีโคตรบูรณ์นะครับก็ยังเปิดรับสมัครครูต่างชาติจำนวนหนึ่งอัตรานะครับถ้าท่านใดที่อยากจะเป็นคุณครูอัตราจ้างชาวต่างชาติสอนภาษาอังกฤษนะครับก็ติดต่อได้วันนี้วันสุดท้ายครับที่โรงเรียนศรีโคตรบูรณ์ครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับ รายงานวันจันทร์วันนี้ ยี่สิบเอ็ด เนาะ โอ้ สิบสาม องศาเลยวันนี้ออกไปออกกำลังกายหนาว แต่ว่าเดินไปได้นิดเดียวนะท่านวิมลเนาะเดินไปได้หน่อยเดียวนะครับก็ นะครับสดชื่นแจ่มใสนะครับ เนื่องจากว่า เราได้มีความเคลื่อนไหวร่างกายเนาะ เอาละครับวันนี้ก็มีข่าวสารมาหลังห้านาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับอันดับแรกเลยก็วัน วันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมท่านผอ.มนัสเนนน้อยทีมงานเรานะครับท่านรองเขตวิรพงศ์มโนขันนะครับก็ ถือโอกาสนะครับประสานงานโดยท่านผู้ในการไมตรีสารการโอ้ยจะมันเจ้าเก่งเนาะเสี่ยวเลขาสปทท่านดร.อัมพรพินสา นะครับเป็นบุญวาสนาแท้ท่านเลย ก่อนที่จะเกษียณอายุ ในเดือนกันยายนนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมีบุญวาสนา ได้เข้าพบเจ้านายนะครับท่านดร.พรพินสาที่บ้านพักอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ นะครับพร้อมผู้บริหารน้องนุ่งทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นท่านผอ.มนัสเนนน้อยผู้ประสานงาน นำเอาทีมงานไปด้วยท่านนักการคุณครูบุญตาโอ้ไปทำเจ้าเจ้าจุก้อยเนื้อก้อย อ่าหอย หอยหอยอะไรผอ.มนัส หอยทรายโอ้ยท่านเลขาแซ่บขนาดเราวะ <laughs> นะครับท่านผอ.ฤทธิไกรมั่นทงท่านผอ.ท็อปท็อปหนุ่มรูปหล่อพิทยาเยียวรำท่าน รักษาการโรงเรียนบ้านขามเปี้ยสถาพรที่สุกะท่านผอ.ไมตรีสารการนี่เสี่ยวแท้เลยของจริง <laughs> กอดคอกันเต๊กก็ไม่อย่างเนาะ <laughs> เฮ้ยเสี่ยวอันเด้นะครับคนได้เป็นเสี่ยวเลขาสปทเนาะ ได้ไปย้อนเพื่อนนี่ละ ท่านผอ.สุดใจยภักดีจากหาดแพงแล้วก็ผมเจริญพรคำจารย์นะครับท่านผอ.สุรศักดิ์โพสุนี่โอ้ยผอ.เด่นคือผู้ผู้แขนเป็นเสี่ยวกันเน่ศูนย์หกเกษียณพร้อมกันท่าน <laughs> ท่านรองเขตวีรพงษ์มโนคานเอ้ยนะครับ อ่าได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะ ท่านสอนวิทยายุทธให้ละเด้อท่านรองวีรพงษ์เด้อบ่ต้องมาเจ้าจำพรรษาอยู่แถวพุ่นละเป็นผอ.เขตจังมาล่ะว่าโอ้ท่านผอ.ฤทธิไกรมั่นทงเกิดแรงบันดาลใจหรือยัง ถ้าเกิดแรงบันดาลใจแล้ว เตรียมอ่านหนังสือหนักๆเข้าไป <laughs> ต้องได้ไปละถ้ามักตัวใดฮะเนาะ นะครับวันโบ้ไปก็เจอเด้ เจอคุณครูบาอาจารย์ที่เคยอยู่สามผงใช่ไหมท่านผอ.มนัส ท่านผอ.เมตรีแล้วก็น้องชายท่านดร.ชวนะทวีอุทิศจบดร.พร้อมกันรับปริญญาพร้อมกัน นะครับเคยอยู่นาทมวิทยาด้วยกันโอ้ยนะครับดีใจเด้ นะครับคิดว่าก็จะหารูปภาพสวยๆ นะครับให้ช่างทำเข้ากรอบไว้อย่างดีเด้องานนี้นะครับบ่ได้ไปพบเจ้านายง่ายๆได้นี่โอ้ถือว่าเป็นบุญวาสนาขนาดเลยเนาะ เอามาที่ วันนี้วันจันทร์แล้วก็เปิดเรียนนะครับวัน ศุกร์ที่ผ่านมาทางนาอินนาโอนาคอพัฒนาของเราก็เข้าค่ายลูกเสือนะเข้าค่ายลูกเสือเรียบร้อยไปแล้วนะครับช่วงนี้นะฮะก็ต่อไปก็จะมีการ เที่ยวนะพานักเรียนไปเที่ยวนะครับทัศนศึกษาดูงานนะครับอากาศหนาวๆแบบนี้คือสิคักเนาะนั่งรถเนาะ <laughs> เอาท่านผอ.ภานุมาศกิจศรีวรพันธ์ว่าไงครับขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีเพื่อติดตั้งฝ้าเพดานศาลาการเปรียญวัดอรัญญานาโพนะครับผ่านบัญชีวัดก็ได้ผ่านบัญชีของท่านส่วนตัวก็ได้นะครับเจริญพรครอบครัวก็ตอนนี้ก็ทำบุญแล้วนะครับตอนนี้โอ้มีคนไปทำบุญนี่ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วผอ.ภานุมาศห้าสิบสี่ราย นะครับห้าสิบสี่ราย คนละห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทบ้างเก้าร้อยบาทบ้างก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะโอ้ยนะครับเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสะพานบุญให้เนาะท่านผอ.ภานุมาศสาธุอนุโมทนาเด้อท่านเด้อ นะครับเป็นสะพานบุญให้ก็ดีแล้วนะครับทุกครั้งเนาะถือว่าสุดยอดอยู่แล้วละท่านผอ.ภานุมาศ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดก็อย่างที่บอกแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับถ้าท่านอยากจะสมัครเป็นสมาชิกก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้เลยนะครับ ที่ตั้ง เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง ถนนอภิบาลบัญชาตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครพนมนะครับหรือติดต่อผ่านผู้ประสานงานเป็นยังไงท่านคงจะหามาช่วยนะครับท่านผอ.อำนาจนาชัยถาวรจำปาทางธาตุพนมถ้าปลาปากก็คุณพี่พิชิตโกพลไพรัตน์ชมศิริ ถ้านาแกก็ไพโรจน์วงชาชมนะครับนี่แต่ได้กับได้ได้สมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์นี่อย่างผอ.เปียกนี่ใช่ไหมผอ.ดร.เปียกนี่ เออจากเกษียณอายุแล้วได้เงินหมื่นใช่ไหมนี่ท่านผอ.เปียก <laughs> ได้เงินหมื่นได้นี่โอ้ คักแล้วท่านผอ.เปียกนี่ ได้เงินหมื่นได้เงินหมื่นเพราะว่าเขาเกษียณอายุปุ๊บนะครับหกหกสิบปีนะครับเขาก็จะให้เลยทันทีเลยใช่ไหมอ้าวรีบสมัครเป็นสมาชิกได้เลยนะครับ ข่าวกีฬาเป็นยังไงครับเมื่อวานนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านผอ.โกแมนคัตจารย์ อืมอิ่มนอนหลับแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนนี้สามทุ่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะโอ้โหเขาตีเสมอนี่ใจหายใจคว่ำนะตีเสมอแล้วก็มายิงเพิ่มอีกสองเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ชนะอ่าชนะทีมอะไรล่ะเมื่อคืนนี้นี่โอ้ทีมอะไรนะทีม อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อ่ามันมีรายละเอียดอยู่นะครับ อ่าชนะทีม เดี๋ยวข้อมูลผมส่งไปอยู่เมื่อเช้านี้นะครับชนะทีม ลีดยูไนเต็ดนะครับสี่ประตูต่อสองนะครับนอกจากนั้น ทาง ทีม วูฟแฮมตันโอ้ยวูฟแฮมตันชนะเลสเตอร์ซิตี้ทีมคนไทยนี่ สองหนึ่ง เนาะ ลีดแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ สองสี่ นะครับส่วนฟุตบอลเยอรมันก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับชนะ กรอตเทอร์เพรส สี่หนึ่ง นะครับดอร์ทมุนด์ชนะ กลัดบัตหกศูนย์ โหหกศูนย์นะครับแอร์เทาลันนะครับแพ้ไลซิก หนึ่งหก นะครับฟุตบอลเยอรมันนะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแต่ส่วนมากก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่ฮอตแฮตไปทั่วโลกนอกจากนั้นช่วงนี้ก็เชียร์อะไรครับ เชียร์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะได้เข้ารอบลึกๆอะไรก็ว่าไป นะครับมาที่ข่าวจาก เอ็ม จี นะครับผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับบอกว่าผู้ติดเชื้อโควิด ตอนนี้นี่ไทยเพิ่มติดเพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ราย เสียชีวิต สามสิบ ราย เมื่อเช้านี้ฟังข่าวพร้อมพันธ์กุลภาลุงพร้อมบอกว่าเป็นไงครับโอ้นะครับนครพนมของเราก็นิวไฮนะนี่สูงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใช่ไหม เออนะครับมิน่านะครับโรงเรียนอนุบาลนครพนมนะครับได้ งดการเรียนแบบออนไซต์นะครับจนถึงวันที่คือวันศุกร์เลยนะครับยี่สิบห้า นะครับ อ้าวก็เตรียมพร้อมกันละกันพูดถึงทีมงานที่ไปแล้วนะครับผู้บริหารโรงเรียนขยายโอกาสนะครับเราก็จะมีการแข่งกีฬาใช่ไหมท่านบมนัสกีฬาโรงเรียนขยายโอกาสแบบ New Normal นะครับสอง สาม สี่ มีนาคมนี้ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านท่าบ่อของท่านผู้ในการสุรศักดิ์โพสุเนาะเอาลูกหลานเตรียมความพร้อม โอ้นี่ก็ขอแสดงความเสียใจกับเศรษฐาศิระฉายานะครับหรือว่าพี่ต้อยนะครับพี่ต้อย อ่า ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนะครับแม่นะฮะเป็นนักร้องที่ร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับ สำหรับ อาต้อยอาต้อยหรือว่าเศรษฐาศิริชายานี่ได้เสียชีวิตในวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีด้วยโรคมะเร็งปอดนะครับ ท่านต้อยนี่ก็ พี่เศรษฐานี่ก็เกิดเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดชื่อเล่นต้อยเป็นพิธีกรนักแสดง และก็อดีตนักร้องนำวง The Impossible โอ้ยร้องเพลงนี่สุดยอดจริงๆนะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เศรษฐาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้อง นะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของพี่ต้อยนะครับพี่ต้อยพี่ต้อยโอ้ยนะครับ ร้องเพลงเพราะจริงๆเลยเอาประเทศไทยนี่เป็นไงครับแม่จะจัดงานได้ยังไงนี่ วินิตยันคว้าสิทธิ์แดงเดือดแมนยูในเต็ดพบ ลิเวอร์พูลชุดใหญ่มาไทยเออจัดได้นี่ผมว่าโอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ ลงทุนนี่ไม่น้อยเลย พบถุงยางเหล้าเบียร์ในกุฏิเจ้าคุณแจ็คเจ้าตัวบอกเป็นของลูกศิษย์อืมนะฮะวงการศาสนาของเรานี่ก็โอ้ยนะฮะ อ่าก็มีข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นะมีข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จาก Workpoint Today Workpoint Today โรฮิงญากับตำรวจน้ำดีลี้ภัย อธิบายค้ามนุษย์แบบเข้าใจง่ายนี่ถ้าสนใจก็ไปดูใน Workpoint Today ทางโซเชียลนะครับ Workpoint Today บอกว่าวันนี้นะครับยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามมีการยุบพรรคอนาคตใหม่ โอ้ นะครับครบรอบสองปีใช่ไหมครบรอบสองปี ครบรอบสองปีที่มีการยุบยุบพรรค อนาคตใหม่นะครับทีมงานโดยธนาธรธนาธรเนาะ นายกยันโควิดเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินโรงพยาบาลเอกชนห้ามปฏิเสธการรักษา นะครับ ลีดยูไนเต็ดนี่ขึ้น Workpoint Today เหมือนกันนะครับแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง นะครับแน่ เอฟ ซี นี่ยิ้มเลยใช่ไหมท่านพอกูแม่ <laughs> พอกูแมนกับเจริญพรคำจารย์นี่เป็น เอฟ ซี ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าผ้าผูกคอหมวก <laughs> ซื้อมาเลยซื้อมาบริการใช่ไหมซื้อมาเท่ <laughs> รัสเซียไม่ดึงทหารกลับจากเบลารุสนะครับหลังจบซ้อมรบตามกำหนดเดิมอ้างเพื่อรับมือสถานการณ์ในยูเครน ตำรวจแจ้งคดีโรฮิงญาจังหวัดสงขลาปราบปรามค้ามนุษย์ตามกฎหมายชี้มีผลงานต่อเนื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคดี ควีนอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษติดโควิด สิบเก้า นะครับไม่เว้นเลยเนาะ นะครับเพราะนั้นต้องดูแลนะครับต้องดูแลตัวเองสำหรับโควิดนะครับไม่เข้าใครออกใครนะกรุงเทพมหานครเปิดศูนย์พักคอยเด็ก สามถึงสิบสี่ ปีช่วยดูแลเด็กติดเชื้อโควิดที่ปกครองที่ผู้ปกครองไม่สามารถดูแลได้ ศาลสั่งริบรถฮาร์เลย์ของกลางนุ่มขี่ปล่อยมือกลางถนนเยาวราชนะตำรวจเตือนอย่าเลียนแบบมันอันตรายอย่าไปทำเลย ลูกหลานเอ้ยนะครับ ถ้าไม่เป็นอะไรไม่รู้ ถ้าไม่เป็นอะไรก็ดีไปแต่ถ้าเป็นเนี่ยโอ้ยนะ ถ้าเป็นแล้วมันวุ่นวายไปหมดนะครับถึงใครต่อใคร นะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็อย่าไปทำเลยลูกหลานเลย เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง ระมัดระวังเอ้า ข้อมูลข่าวอัปเดตนะครับสำหรับผู้ที่จะทำพาสปอร์ตนะเริ่มวันนี้ใช่ไหม ทางกรม กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศมาทำพาสปอร์ตนะครับวันจันทร์วันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้แหละถึงวันศุกร์ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับที่ศาลากลางจังหวัดมุกดาหารเด้อนะครับ walk in เลยนะไม่ต้องจองไม่ต้องจองนำบัตรประชาชนไป ถ้าสิบปีนะครับ ถ้าสิบปีนะก็ค่า ธรรมเนียม หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าห้าปีก็ หนึ่งพัน บาทส่งทางไปรษณีย์นี่ก็สี่สิบบาทอ้าวนะครับเอาเห็นว่าป้าบัวจะไปใช่ไหม ทีนี้มาดูทางเมืองไทยประกันชีวิตนะครับเขาบอกว่ากีฬา extreme นะครับวัยห้าสิบขึ้นไปเนี่ยเล่นได้นะแต่ต้องระมัดระวัง มีอะไรบ้างปีนเขาหรือหน้าผานะครับใช้กล้ามเนื้อแขนและขา เสี่ยงกล้ามเนื้อฉีกเอ็นข้อมือและหัวไหล่อักเสบ เซิร์ฟสเก็ตใช้แขนและสะโพกเหวี่ยงไปมาเพื่อเคลื่อนที่อันนี้ก็เสี่ยงบาดเจ็บที่ศีรษะกระดูกหักข้อหลุดเอ็นฉีกจักรยานภูเขาใช้กล้ามเนื้อในการบังคับรถหรือล้อหรือยกล้อเสี่ยงกล้ามเนื้อฉีกขาดเอ็นข้อมือและกล้ามเนื้อขาอักเสบเรื้อรัง เจ็ตสกีหรือ kitesurf ใช้กล้ามเนื้อบังคับทิศทางและอาจกระแทกกับผิวน้ำได้อันนี้ก็เสี่ยงบาดเจ็บที่หลัง สี่กลุ่มโรคนะสี่กลุ่มโรคห้ามออกกำลังกายหักโหมเอามีอะไรบ้างห้ามออกกำลังกายหักโหม มีโรคหัวใจนี่โรคหัวใจก็อย่าหักโหมเดินดีที่สุดใช่ไหมท่านวิมลลุงช่วย ลุงแปะ โรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหอบหืดนี่อย่าไปออกกำลังกายแบบหักโหม นะครับอย่างเรานี่ทำดีแล้วสุดยอดแล้วใช่ไหม เอ้าทีนี้มาดูเปิดค่าฉายรังสีมะเร็งนะฮะต้องใช้งบเท่าไหร่ มะเร็งปอดนะค่าฉายรังสีนี่ แปดพันห้าร้อย บาทค่าเอ็กซเรย์ สองหมื่นห้าพัน อ๋อเพียงมันนั้นบอก ค่าฉายรังสี อ่าสามสิบห้าครั้งนี่แสนสี่นะครับเป็นเงินไม่น้อยนะมะเร็งเต้านมนะครับค่าจำลองการฉายรังสี แปดพันห้าร้อย นะครับรวมแล้วประมาณโอ้ แปดหมื่นสี่พัน มะเร็งปอดนี่ประมาณแสนเก้า มะเร็งลำไส้ใหญ่นี่ประมาณ หนึ่งแสนนะครับค่าฉายรังสีค่าอะไรต่างๆนานาที่คำนวณออกมาเอาเอารายละเอียดก็ไปดูที่เจริญพรคำจารย์ก็ลงไปแล้วนะครับวันนี้ที่ ไลน์ที่ไลน์หลายกลุ่มนะครับเป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะที่ส่งข้อมูลดีๆมาทางไลน์นะครับโดยเฉพาะไลน์ผู้นำการศึกษาเชิงรุกนะครับมีข้อคิดดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านธีระพงษ์โสดาศรีเนี่ยก็ดีเจผู้จัดรายการอดีตอดีต อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยท่านก็โอ้ส่งข้อมูลข่าวสาร เยี่ยมๆเลยนะครับมาให้ตลอดรวมทั้งเพื่อนๆทุกคนนะครับคุณพี่เตรียมชัยอุทัยวัฒน์หรืออีกหลายๆท่านนะครับ เอาละครับวันนี้ห้านาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับก็ขอปิดท้ายด้วย ข้อคิดนะครับของหลวงปู่บุญส่ง ทิตสาโรนะครับท่านบอกว่าพระที่ดีที่สุดขลังที่สุด คือพระคุณพ่อพระคุณแม่ ดีที่สุดวิเศษที่สุด ใครมีพระสององค์นี้ไว้เจริญรุ่งเรืองนะครับเทวดารักษานี่โอ้นะพ่อแม่นะ นอกจากนั้นนะครับ หลวงพ่อหรือว่าหลวงตาม้านะครับพระวรงคตวิริยทโรท่านบอกว่าเรื่องโลกถ้าหยุดได้ให้หยุดเลย อย่าไปยินดียินร้ายกับคนรวย แต่ให้พอยินดีกับคนที่สวดมนต์กับคนที่ทำกรรมฐาน กับคนที่ทำความดีโมทนาสาธุกับเขาแล้วพลังงานดีๆ ก็จะมาที่เรานะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมาวันพร้อมพันกุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ